อยากเว้าความในใจ ความในใจคือกับลูกนี่ล่ะ บ่ได้เกี่ยวกับคนอื่นดอก เว้าถึงลูกตัวเองและครอบครัวตัวเองนี่แหละ พูดให้ฟังว่า พ่อกับแม่นี่ พ่อกับแม่นี่ สร้างฐานะมาได้ ก็คือแค่เงินเดือน แค่เงินเดือนแต่สอนแค่นั้น แล้วก็แม่ก็หา หาในระยะสั้นๆ หาแหน่บ่หาแหน่ แต่หลักๆคือคือเงินเดือนของพ่อ เพราะว่าพ่อเป็นข้าราชการ แล้วก็เป็นข้าราชการที่ เออ เป็นเจ้านายบ่แม่นลูกน้อง มันก็เลยซัพพอร์ตทุกสิ่งทุกอย่างได้นิดๆหน่อยๆไป บาดนี้ พูดถึงว่าการมีลูกเนาะ มีลูก เพิ่นก็มีลูกของเพิ่นต่างหากสองคน แต่ว่าเราบ่ได้ก้าวก่าย แต่ว่าเราสิเว้าถึงลูกของเรา คือมีนำกันสองคน เออเออมีนำกันคนหนึ่ง คือบอยเนี่ย บอยเนี่ย บอยเนี่ย เป็นหัวใจของพ่อแม่ พ่อแม่คือแม่นี่ล่ะ แม่มีลูกคนเดียว คือบอย เพราะว่าบ่เคยมีสามีเนาะ ได้สามีก็มีลูกคนเดียว คือบอย ความตั้งใจก็คือ ส่งเสียทุกอย่างสิ่งให้เป็นคนดีของสังคม ลูกว่าหยังดีอันใดดี ส่งเรียนให้ถึงที่สุด ฮอดเอาเมีย ฮอดเอาเมีย เงินเกษียณพ่อก็จัดให้ลูก อยากให้ลูกมีครอบครัว เพราะว่าลูกฮักลูกมัก แม่พ่อแม่ก็ตามใจลูก เพราะว่าลูกฮักลูกมักก็ตามใจลูก อืม ก็เฮ็ดตามเจตนาของลูกเรียบร้อย เออ บาดนี้ครองครองชีวิตไป แล้วก็บ่มีบ่มีทายาทบ่มีบุตรดอก แต่ว่าการดำรงชีวิต ทุกอย่างมันขึ้นกับเมียไง ถ้าเมียบ่บอก บ่ว่าซ้ายหรือขวาก็จะบ่ไป เราก็เลยมองลูกเราว่า เป็นเป็นผู้ชายที่เข้มแข็งบ่ เป็นผู้ชายที่ เอ่อ มีการตัดสินใจได้เองบ่ มีความคิดเป็นของตัวเองไหม ความคิดเนี่ย อยู่ไหนความคิดตัวเอง อยู่ไหน ทุกอย่างพ่อกับแม่เฮ็ดให้แล้ว เรียบร้อย แม้กระทั่งลูกเอาลูกแต่งงาน พ่อแม่ก็เสียสละ เงินเกษียณ เงินเกษียณพ่อแม่ จัดให้ลูก ถามว่าลูกทำอะไรบ้าง ให้กับตัวเองในชีวิตตัวเอง ไม่ทำ ไม่มี ไม่มีสมอง ไม่มีจะทำ เท่าทุกวันนี้ เฮ็ดไปแล้วได้เมียไปแล้ว ก็ยังบ่มีอยู่ เออ มันเมื่อย มันเหนื่อย มันนาย ในการที่จะ support ทุกเรื่องของลูก อย่าลืมเด้อ พ่อแม่บ่แม่นคนโง่ ข้อยน่ะวางแผนไว้เบิดทุกอย่าง วางแผนไว้หมด ไม่ใช่วางแผนเอาเปรียบใคร คือวางแผนคือ คุณไม่มีสติปัญญาที่จะทำตรงนี้ได้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันทำแทน คุณไม่มีสติสติปัญญาที่จะดูแลรักษามรดกฉันได้ใช่ไหม เดี๋ยวฉันทำแทน เรื่องครอบครัวมันเป็นปัญหาเรื้อรัง ที่ ไม่รู้ ถ้าใครไม่สัมผัสก็คงไม่รู้ เหนื่อย เฮานี่มีความหวัง อยากไป อยาก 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 เขาเรียกอะไรที่พึ่ง เฮาก็หกสิบเนาะ พ่อใหญ่ก็เจ็ดสิบ หลานก็ไม่มี อยากได้ ตัวช่วยหรือว่ามีคนมาอยู่กับเราสักหนึ่งคนหรือสองคน ไม่มีเลย ลูกก็แต่งงานไปก็บ่มีลูก ก็เลยพากันมามองกันใหม่ มาสรุปกันใหม่ มามองกันใหม่ มาสรุปกันใหม่ จะทำยังไงดี พ่อก็เจ็ดสิบละ เจ็ดสิบเอ็ด สิบสอง เจ็ดสามละ แม่ก็จะหกสิบละ แล้วอยู่กันสองคนที่นี้จะทำยังไงดี จะเอาใครมาอยู่เป็นเพื่อน ในเมื่อลูกเรา เออ ลูก ลูกเฮานี่มีคนหนึ่งเนี่ย ที่มันจะ มันไม่ดูแลเราเนี่ย จะเฮ็ดจั่งใด จะเอาไผมาดูแลเฮา ผู้ใดเฮาก็บ่ไว้ใจ เฮาก็อยากได้ ได้ลูกเฮา แต่ลูกเฮาบ่ฮักเฮา ลูกเฮาบ่ยอมเสียสละ เพื่อจะมาดูแลแม่พ่อที่ ป่วยและก็อายุเยอะ เราก็ต้องทำใจ แต่ว่าหมาแมวเยอะเด้ แมวแปดตัว หมาเนี่ยเก้าตัว เลี้ยงไว้ ก็สิยกให้มันนั่นล่ะ เออ สมอก สมอก เขาไม่เรียกช้ำชอกนะ เขาเรียกว่าสมอกใจ อืม ต้องค่อยๆคิด ช่วงนี้เป็นช่วงค่อยๆคิด ว่า เขาอ่านออกแล้วว่าลูกเฮานี่บ่ได้เรื่องแล้ว หลานบ่ได้เรื่องแล้ว ที่อยู่ที่เรานี่มีทุกสิ่งอย่างเนี่ย จะมอบให้ใคร ในเมื่อลูกเป็นแบบนี้ คงจะบ่มอบให้ คงจะบ่มอบให้ลูก เพราะว่าลูกรักษาบ่ได้ ก็สิมอบให้หมา กับแมวแปดตัว เดี๋ยวสิเฮ็ดพินัยกรรมไว้ ให้มันมาดูแล เนาะ ดีกว่า ฮักกันแพงกันเด้อพี่น้องป้องปาย สุดท้ายแล้ว ลูกก็คือลูก ให้ชีวิตเลือดเนื้อไป ถืกคนดีก็ดีไป ถืกคนที่คิดหน่อยก็ไปทางเขาเลย เขาไม่ได้ว่าเราเป็นแม่ เขาไม่ได้ว่าต้องกลับมานะ แม่ฉันอยู่คนเดียว พ่อฉันอยู่คนเดียว จะต้องมาดูแลนะ ขอบคุณ ที่คุณไม่ดูแลฉัน ขอบคุณนะจ๊ะ ไม่เป็นไรฉันสบายดี ฉันขออวยพรให้ฉันทุกวัน ให้ฉันสบายดี ให้อยู่ดีมีแฮง ฉันอำนวยความสะดวกให้ตัวฉันเอง ในการขึ้นลงที่มันไม่ยุ่งยาก ลูกเพิ่งบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง หลานฉันมี ฉันมีหลานหลายคนอยู่ ฉันก็จะมอบให้หลานฉัน ลูกก็ให้เขากลับไปอยู่กับเมียเขา เพราะว่าเขาเขารักเมียเขา ก็จะให้หลาน ที่ฉันเนี่ย ที่ในเมือง รักนะ จะบันทึกเทปนี้ไว้เพราะว่าอยากพูดอยากคุย บางทีลูกหลานมันไม่เห็นความสำคัญของเรา ใช่ไหม แต่ไม่สวยนะ เพราะว่าหกทุ่มแล้วสินอนแล้ว อืม ไปเอาความสวยเถอะ นั่นแหละ พูดให้ฟัง อยากบอกให้ฟังว่า ลูก มีลูกผู้เดียว ผู้ชาย ไม่สมความปรารถนาที่เอ่ยทุกวัน เอ่ยทุกวันที่มันอยู่ในท้องเฮาว่า รักแม่นะ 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 อันใดดี อันใดแซ่บ อันใดสุดยอด หาให้มันกิน ตอนที่มันอยู่ในท้องเฮา แต่ออกมาแล้วมันเป็นของคนอื่น ก็ปล่อยเขาไป สรุปแล้วก็โอเคนะคะ รู้แล้ว ฉันก็รู้ซึ้ง รู้มาก ขอบคุณที่คุณเป็นของคนอื่น ฉันก็จะปฏิบัติตัว รักตัวเอง ก็รักสามี หรือว่าพ่อของคุณให้มากๆ ทุกวันนี้ฉันก็ดูแลกันอย่างสุดซึ้งแล้วล่ะ คุณไม่ต้องเป็นห่วง ขอบคุณนะคะ บันทึกไว้เพื่อเตือนความจำตัวเอง ขอบคุณลูกรักที่ เอ่อ คิดถึงคุณแม่นะคะ ขอบคุณมาก